อะไรคือไม่มีที่ดีๆเหรอ ฮะ นี่ นี่ อย่านอนอย่านอนอย่า อย่าอย่า ถ้วยอาหารแมว อ๋อ ลุงผมเป็นคนใส่ ผมไม่ได้ใส่ ผมไม่รู้ สวัสดีครับ แดก แดก ไม่แดกอ่ะ โอ๊ย โอ๊ย พี่ไม่อัดคลิปเหรอครับ เดี๋ยวว่าจะกลับไปอัดตอนเย็นอยู่ครับ ดูดิ เนี่ย เล่นกับมันเลือดไหลเลยเนี่ย โอ้ย ตายละ แมวชื่อโชคครับ โชค โชคจริงๆ โชคร้ายจริงๆ ที่โดนมันข่วนเลือดไหล เอาแมวไปต้มเลย ต้มเป็นน้ำอะไรน้ำท่อมเหรอ
เออ สบายไปเลย
วันนี้คลิปอะไรเหรอ ก็ One Block Lucky Block ครับ ก็จะมาไลฟ์แป๊บเดียวแล้วกลับบ้านไปอัดคลิปเนี่ย มันก็ต้องตัดอีก ตัดนานแน่ๆเลย น้ำท่อมเลิกกินแล้วครับ ทักทายสวัสดีครับ น้ำท่อมเลิกกินไปนานแล้วครับ ไม่ได้กินแล้ว มันแบบ มันไม่อยากอัดคลิปเลยอะ อัดมาแล้วตัดเป็นแบบชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วมาลงคนดูนิดเดียวมันตัดไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้ สู้เอามาทำคลิปสั้นดีกว่าคลิป short อะคลิปสั้นอะคนดูเยอะกว่าเยอะเลย ลงคลิปวิดีโออัดเป็น40-50นาทีมันมานั่งลงทุนตัด1ชั่วโมง2ชั่วโมงแทบไม่ได้ตังค์สักบาท สู้ลงทุนแบบคลิปไป3นาทีได้ตังค์ดีกว่า เออ นั่นแหละ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ตังค์เยอะขนาดนั้นนะ อย่าง10,000วิวมันก็ได้แค่14บาทอะ คลิปสั้นอะ นอกจากว่าเขาจะให้โบนัสเรา แต่ว่าโบนัสเนี่ยต้องยอดวิวสูงจริงเขาจะให้โบนัสเรา โบนัสคือที่จะได้คือประมาณ 3,000 กว่าบาท นั่นแหละ โอ้ย กัดกูเลือดไหลหาเนี่ย นอนละ เล่น Minecraft โรอะไร โรคืออะไร โรเพแบบส่วนแบบบทบาทนะครับ โอ้ ยาก มันต้องใช้มอดนู่นนี่นั่นยาก และไม่ถนัดด้วย นี่จับอะไรให้ดู ไม่รู้จะรู้แบบป่ะ นี่ ปิ้งปอง จู พี่ผมอยากเห็นพี่เล่น Minecraft ซอมบี้ ซอมบี้อะไรเหรอ พี่เล่นไข่แมวทำไม เอ้า <laughs> นี่ไม่ใช่ไข่แมว นี่มันดิก นี่มันหำมัน <laughs> ดูหน้ามันสิ หน้ามันยังฟินอยู่เลยเนี่ย <laughs> งั้นก็เล่นต่อไปได้เนี่ย พี่อย่าจับ ห้ามจับ ห้ามมันพี่ อมเลยพี่ อมบ้าอะไร โรคจิต เอา หำมันแข็งเลยเนี่ย <laughs> จูด สักพักมีน้ำเด้งออกมาตุ้ม พี่อย่าเล่นเดี๋ยวมันติดนิสัยขี้เงียน มีด้วยเหรอ <laughs> มันคืออะไรดำๆอ่ะพี่ อะไรดำๆ ทักทายสวัสดีครับ โทรศัพท์ร้อนมากเลยไลฟ์แป๊บเดียวเนี่ย พี่ข้างนอกบ้านพี่เป็นไงครับ ก็แดดร้อนครับ
อืม
เมื่อก่อนวัย แก่ก่อนวัยมีหนวด ใคร
อืม อืม
อ้าว เดินตามอีก
อืม
ดูมันเดินมา มาทำอะไร อยากให้จับอีกเหรอ
อืมฮะ คืออืม ที่มันนอนอยู่ตรงนี้เนาะ อืม โอ้อย่าไปนี่มัน ที่มันนอน
พี่อายุเท่าไหร่ 23ครับ พี่นั่นแหละมีหนวด อ้าวมีหนวดแล้วผิดอะไรเกี่ยวอะไร น้องส้มน่ารักใช่ตารัก นี่ตารัก โชว์หน้ามันขึ้นมา มองอะไร บิดคอแม่ง
อืม
ถ้าทำคลิปฆ่าแมวจะได้กี่วิวกัน
อืม
โชคเหมือนชื่อเพื่อนผมเลยครับอ๋อ คุก ฆ่าแมวจะติดคุกได้ยังไง เมื่อ2 วันที่แล้วผมเห็นรถยนต์ชนหมาตายไส้ทะลักต่อหน้าแม่งยังไม่เห็นโดนจับเลย แม่งรถยนต์ไปชนหมาตายกลางถนนใหญ่ไส้แตกทะลักออกมาเลย
โอ้ยจะจับได้ไงล่ะเออ
น่าจะได้เหลือง ถ้าฆ่าสัตว์อะมันติดเหลืองหมดแล้วแหละเผลอๆมันแบนคลิปไปซ้ำ อันนั้นอุบัติเหตุพี่ มันก็อาจจะมันก็เป็นได้หลายอย่าง มันอาจจะแบบวิ่งตัดหน้ารถก็ได้ใครจะไปรู้กลางถนนใหญ่อะไอ้พวกหมา แบบที่มันเห็นรถแล้วมันชอบวิ่งตัดหน้ารถอะแม่งทุเรศรำคาญชิบหายเลยพวกหมาพวกประเภทเนี่ย นั่นแหละ ทำไมไลฟ์แค่แป๊บเดียวเครื่องร้อนจังวะ เครื่องร้อนมากเลยอะ ไหนลองแตะมือนี่หน่อยสิ
เครื่องเขียนแล้วเนี่ย
ร้อนเหรอเออ iPhone 11มันเริ่มไม่ไหวแล้วอะ มันร้อนมากเลยอะ
อืม เครื่องร้อนแรงมาเลย
ร้อนมากเลย เนี่ยก็เปิดอยู่เนี่ย ในห้องนี้ไม่ได้ร้อนนะในห้องนี้เย็นมากเลย งั้นถ้าร้อนอย่างนี้แล้วกูไปดีกว่า โอเคไปแล้วทุกคนมาแค่นี้แหละ ไปละ